สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมมาคิมและ
ดิฉันไอน่าค่ะ ในรายการคุยโลกวันนี้ที่เราจะพาทุกท่านไปรู้เท่าทันสถานการณ์โลก ทั้งการเมือง เศรษฐกิจ และความมั่นคง ที่กำลังเป็นที่จับตามองอยู่ในขณะนี้ค่ะ
และหัวข้อที่เราจะหยิบมาพูดกันในวันนี้ ถือว่าเป็นประเด็นร้อนแรงที่สั่นสะเทือนทั้งในภูมิภาคและในเวทีระหว่างประเทศ เพราะเกี่ยวข้องกับสิทธิขั้นพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ทุกคน นั่นก็คือสิทธิในการถือสัญชาติครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้กำลังเกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างกัมพูชา ที่รัฐบาลและรัฐสภาได้ผ่านการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และกฎหมายใหม่ เปิดทางให้สามารถเพิกถอนสัญชาติของพลเมืองได้ ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าอาจกลายเป็นเครื่องมือในการจัดการฝ่ายเห็นต่างทางการเมือง ภูมิหลังของนโยบายเพิกถอนสัญชาติ
ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ เดิมทีรัฐธรรมนูญกัมพูชาเนี่ยมีบทบัญญัติในมาตรา 33 ที่ห้ามเพิกถอนสัญชาติของพลเมืองกัมพูชาโดยเด็ดขาด ไม่ว่าพลเมืองนั้นจะเกิดในประเทศ ถือสัญชาติซ้อน หรือได้สัญชาติโดยการแปลงสัญชาติก็ตาม
แต่เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2025 รัฐสภากัมพูชาได้ลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยเปลี่ยนข้อความสำคัญ ให้กลายเป็นว่า การได้รับ การสูญเสีย และการเพิกถอนสัญชาติ จะถูกกำหนดโดยกฎหมาย ซึ่งนั่นหมายถึงว่า ประตูในการเพิกถอนสัญชาติก็ได้ถูกเปิดออกอย่างเป็นทางการค่ะ
และไม่นานหลังจากนั้นวันที่ 25 สิงหาคม 2025 รัฐสภากัมพูชาก็ผ่านร่างแก้ไขกฎหมายสัญชาติอย่างเป็นทางการ ให้อำนาจรัฐบาลเพิกถอนสัญชาติของบุคคลที่ถูกตัดสินว่าก่ออาชญากรรมร้ายแรงต่อชาติ เช่นการทรยศ หรือการสมคบคิดกับต่างชาติครับ
เหตุผลของรัฐบาล
โดยเฉพาะรัฐมนตรีมหาดไทยของกัมพูชานะครับ นายซาซอกฮาได้ออกมาให้เหตุผลว่า กฎหมายนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อเล่นงานประชาชนทั่วไป แต่มีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้คนทรยศ หรือว่าผู้ที่สมคบคิดกับต่างชาติทำลายผลประโยชน์ของชาติครับ
เขาย้ำว่ามาตรการนี้จะใช้กับคนที่ถูกพิสูจน์แล้วว่า มีการกระทำร้ายแรงจริง ๆ เท่านั้น เพื่อรักษาความมั่นคงของประเทศ และเพื่อปกป้องอธิปไตยของกัมพูชา ความกังวลจากองค์กรสิทธิมนุษยชน
อย่างไรก็ตามฝ่ายสิทธิมนุษยชนทั้งในและนอกประเทศกลับไม่เห็นด้วยกับเหตุผลดังกล่าวครับ องค์กรอย่าง Human Rights Watch หรือ Amnesty International ออกมาเตือนว่า กฎหมายนี้มีถ้อยคำที่คลุมเครือ และอาจถูกนำไปตีความกว้าง จนใช้เล่นงานฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองได้ครับ
พวกเขากล่าวว่า หากรัฐบาลมองว่าการวิจารณ์ หรือการเคลื่อนไหวใดๆเป็นการบ่อนทำลายชาติ ก็อาจจะเพิกถอนสัญชาติของผู้เห็นต่างได้ง่าย ๆ และนั่นอาจทำให้คนเหล่านี้กลายเป็นคนไร้สัญชาติ ซึ่งถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนสากลค่ะ
มีนักวิชาการด้านกฎหมายหลายคนก็เห็นพ้องกันว่า ความคลุมเครือของกฎหมายคือปัญหาหลักครับ เพราะคำว่าทรยศหรือสมคบคิดกับต่างชาตินั้น สามารถถูกตีความได้หลากหลาย โดยขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้มีอำนาจครับ
ผลกระทบต่อสังคมและการเมือง
ผลกระทบที่ตามมาอาจไม่ใช่เพียงเรื่องสิทธิ์ของบุคคลนะครับ แต่ยังรวมถึงบรรยากาศทางการเมืองของกัมพูชา เพราะหากกฎหมายนี้ถูกใช้จริง นักการเมืองฝ่ายค้าน นักเคลื่อนไหวทางสังคม หรือแม้แต่มีสื่อมวลชนอิสระ ก็อาจตกอยู่ใต้ความเสี่ยงที่จะถูกเพิกถอนสัญชาติได้ครับ
และถ้าเกิดขึ้นจริง ก็อาจทำให้สังคมกัมพูชาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ประชาชนไม่กล้าแสดงความเห็น ไม่กล้าวิจารณ์รัฐบาล และสุดท้ายจะยิ่งทำให้การเมืองกัมพูชาถูกควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จมากขึ้นค่ะ
ที่น่าสนใจคือแม้รัฐบาลจะบอกว่าเป็นการรักษาความมั่นคง แต่หลายฝ่ายกลับมองว่ามันการสร้างเครื่องมือทางการเมือง เพื่อทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่มีที่ยืนในประเทศของตนเอง
ความเห็นจากต่างประเทศ
ในระดับนานาชาติหลายประเทศและองค์กรระหว่างประเทศก็เริ่มจับตามองเรื่องนี้ครับ มีการแสดงความกังวลว่านโยบายลักษณะนี้อาจทำให้กัมพูชาเผชิญแรงกดดันจากนานาชาติทั้งด้านสิทธิมนุษยชน และความร่วมมือระหว่างประเทศครับ
ตัวอย่างเช่น สหประชาชาติได้เคยออกแถลงการเตือนว่า การทำให้ประชาชนไร้สัญชาติ เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน เพราะสัญชาติไม่ใช่เพียงเอกสาร แต่เป็นสิทธิที่ทำให้บุคคลสามารถเข้าถึงการศึกษา การรักษาพยาบาล และการคุ้มครองตามกฎหมายครับ
และนี่คือภาพรวมในบทแรกนะครับ เราได้เห็นแล้วว่านโยบายเพิกถอนสัญชาติของกัมพูชา มีทั้งเหตุผลจากรัฐบาล และข้อกังวลจากฝ่ายสิทธิมนุษยชน ซึ่งทั้งหมดนี้กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งภายในประเทศและเวทีโลกครับ
เราจะลงลึกไปที่กลไกทางกฎหมาย และตัวอย่างกรณีศึกษาที่อาจถูกใช้เป็นเหตุผลในการเพิกถอนสัญชาติ เพื่อให้ดูว่าจริง ๆ แล้วกฎหมายฉบับนี้จะสามารถนำมาใช้ได้อย่างไร และมีความเสี่ยงตรงไหนบ้าง
เราได้เล่าให้คุณผู้ชมทุกท่านฟังถึงภาพรวมของนโยบายการเพิกถอนสัญชาติในกัมพูชา ทั้งที่มาของการแก้รัฐธรรมนูญ เหตุผลที่รัฐบาลอ้าง และข้อกังวลของฝ่ายสิทธิมนุษยชนไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แอนในบทนี้เราจะลงลึกไปที่กลไกทางกฎหมาย ที่ใช้รองรับการเพิกถอนสัญชาติ รวมถึงการยกตัวอย่างกรณีศึกษาที่อาจถูกใช้จริง เพื่อให้เห็นภาพว่ากฎหมายฉบับนี้สามารถนำไปใช้ได้อย่างไร และผลลัพธ์ที่ตามมาจะเป็นอย่างไรค่ะ
กลไกทางกฎหมายหลังจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
หลังจากที่กัมพูชาแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อเดือนกรกฎาคม 2025 ก็ได้เปิดช่องให้มีกฎหมายลำดับรอง เข้ามากำหนดรายละเอียดครับ โดยเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2025 รัฐสภากัมพูชาก็ผ่านร่างแก้ไขกฎหมายสัญชาติฉบับใหม่
สาระสำคัญคือ กฎหมายฉบับนี้ให้อำนาจพลังรัฐบาลโดยตรงในการเพิกถอนสัญชาติของบุคคล ที่ถูกตัดสินว่ากระทำทรยศต่อชาติ หรือสมคบคิดกับต่างชาติเพื่อทำลายผลประโยชน์แห่งชาติครับ
และต้องเน้นว่าคำว่าผลประโยชน์แห่งชาติ หรือการทรยศนั้นไม่ได้มีนิยามที่ชัดเจน กฎหมายใช้ถ้อยคำกว้างมาก ซึ่งทำให้นักสิทธิมนุษยชน เป็นกังวลว่าจะถูกตีความไปใช้เล่นงานฝ่ายตรงข้ามครับ
กระบวนการพิจารณาเพิกถอนสัญชาติ
ถ้าจะให้เจาะลึกลงไป กระบวนการเพิกถอนสัญชาติมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. บุคคลต้องถูกดำเนินคดีในศาลและถูกตัดสินว่ามีความผิดร้ายแรงตามเกณฑ์ เช่นการก่อการร้าย การทรยศชาติ 2. เมื่อศาลตัดสินแล้ว รัฐมนตรีมหาดไทยสามารถเสนอเรื่องเข้าสู่คณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีมีอำนาจรับรองและประกาศเพิกถอนสัญชาติได้ทันที
และที่สำคัญคือไม่จำเป็นต้องรอให้เป็นกรณีบุคคลที่มีสัญชาติซ้อนเท่านั้น คนที่เกิดและมีสัญชาติกัมพูชาตั้งแต่กำเนิดก็มีสิทธิ์ถูกเพิกถอนได้เช่นกันครับ
ความเป็นไปได้ในการนำไปใช้จริง
คำถามใหญ่คือแล้วรัฐบาลจะใช้มาตรการนี้กับใครบ้าง นักวิชาการหลายคนมองว่ากลุ่มเป้าหมายหลักอาจไม่ใช่ประชาชนทั่วไป แต่คือนักการเมืองฝ่ายค้าน นักเคลื่อนไหวทางสังคม และสื่อมวลชนอิสระที่มีบทบาทในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลครับ
ใช่ค่ะ เพราะในอดีตเราเคยเห็นรัฐบาลกัมพูชามีท่าทีเข้มงวดกับฝ่ายค้านอยู่แล้ว เช่นการยุบพรรคฝ่ายค้าน CNRP ในปี 2017 และการควบคุมสื่ออิสระ การมีกฎหมายเพิกถอนสัญชาติแบบนี้ จึงเหมือนเป็นอาวุธใหม่ในการปิดปากผู้เห็นต่างครับ
กรณีศึกษาเปรียบเทียบ
เรามาดูกันว่าในต่างประเทศก็มีตัวอย่างที่คล้ายๆกันนะคะ เช่น สหราชอาณาจักรที่มีกฎหมายให้อำนาจรัฐมนตรีมหาดไทย เพิกถอนสัญชาติของบุคคล ที่ถูกมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง โดยเฉพาะกรณีที่ไปเข้าร่วมกับกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางครับ
แต่ต่างกันตรงที่สหราชอาณาจักรมีกระบวนการตรวจสอบที่เข้มงวด และมีการอุทธรณ์ต่อศาลได้ ในขณะที่ของกัมพูชา หลายฝ่ายกังวลว่าระบบตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจอาจไม่แข็งแรงพอ จึงมีโอกาสถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมากกว่า
อีกตัวอย่างหนึ่งคือพม่าที่รัฐบาลทหารเคยใช้นโยบายไม่รับรองสัญชาติชาวโรฮิงญาทำให้ชุมชนทั้งชุมชนกลายเป็นคนไร้สัญชาติ ผลที่ตามมาคือวิกฤตมนุษยธรรมครั้งใหญ่ และถูกนานาชาติประณามอย่างหนักครับ
ผลทางกฎหมายและสิทธิมนุษยชน
หากพลเมืองคนหนึ่งถูกเพิกถอนสัญชาติ ผลที่ตามมาอาจร้ายแรงกว่าที่คิดครับ เช่น ไม่สามารถถือบัตรประชาชนหรือหนังสือพาสปอร์ตได้ ไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงิน หรือถือครองทรัพย์สินในชื่อของตนเองได้ สูญเสียสิทธิ์ในการศึกษา การรักษาพยาบาล และการคุ้มครองทางกฎหมายครับ
ที่น่ากังวลที่สุดคือ การกลายเป็นคนไร้รัฐหรือ stateless person ฮะ คนกลุ่มนี้จะอยู่อย่างไร้สิทธิ์โดยแท้จริง ไม่ได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายของประเทศใดๆเลย และในเวทีระหว่างประเทศ นี่ถือเป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยบุคคลไร้สัญชาติครับ
การตอบสนองของสังคมกัมพูชา
ในสังคมกัมพูชาเองก็เริ่มมีเสียงสะท้อนที่แตกต่างกันครับ ฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลมองว่ากฎหมายนี้จะช่วยปกป้องชาติ จากการถูกบ่อนทำลายโดยต่างชาติหรือกลุ่มผู้ไม่หวังดี
แต่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะกลุ่มนักสิทธิมนุษยชน และประชาชนในเมืองใหญ่ มองว่านี่คือความพยายามสร้างบรรยากาศแห่งความกลัว ทำให้ประชาชนไม่กล้าวิจารณ์รัฐบาล เพราะเสี่ยงจะถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ทรยศได้ตลอดเวลาครับ
มุมมองของนักวิชาการ นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์บางคนอธิบายว่า การเพิกถอนสัญชาติไม่ใช่เรื่องผิดปกติในโลกนะครับ แต่สิ่งที่น่ากังวลคือ เจตนาทางการเมืองที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง หากรัฐบาลใช้กฎหมายนี้เพื่อควบคุมสังคม ผลเสียระยะยาวอาจทำให้เกิดความแตกแยก และความไม่มั่นคงทางการเมืองยิ่งกว่าเดิม
และยังมีอีกประเด็นที่น่าคิดครับ คือกฎหมายนี้อาจกระทบต่อความเชื่อมั่นของนานาชาติ เพราะประเทศที่ถูกมองว่าละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานนั้น มักจะถูกลดระดับความร่วมมือทางเศรษฐกิจและทางทูตครับ
จากกลไกทางกฎหมายจนถึงตัวอย่างเปรียบเทียบในต่างประเทศ เราจะเห็นได้ว่า การเพิกถอนสัญชาติอาจเป็นดาบสองคม ที่ให้พลังอำนาจมหาศาลแก่รัฐบาล แต่ในขณะเดียวกันก็เสี่ยงต่อการถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ชอบธรรมครับ
ในบทที่ 3 เราจะไปต่อกันที่ผลสะเทือนระดับภูมิภาคและระดับโลกของนโยบายนี้ ทั้งปฏิกิริยาของเพื่อนบ้านอย่างไทย
เราได้เจาะลึกกลไกทางกฎหมาย และผลที่อาจเกิดขึ้น หากกัมพูชานำมาตรการเพิกถอนสัญชาติมาใช้จริงไปแล้วนะครับ
ค่ะ และในบทสุดท้ายนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูว่านโยบายนี้สร้างแรงสะเทือนต่อระดับภูมิภาค และระดับโลกอย่างไรบ้าง รวมทั้งผลลัพธ์ที่กัมพูชาอาจเผชิญในอนาคต ทั้งในด้านการเมือง เศรษฐกิจ และภาพลักษณ์ระหว่างประเทศค่ะ
ปฏิกิริยาจากประเทศเพื่อนบ้าน เริ่มต้นจากภูมิภาคอาเซียนก่อนเลยครับ ประเทศเพื่อนบ้านของกัมพูชาอย่างไทย ลาว และเวียดนาม ต่างจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะประเทศไทย ซึ่งมีพรมแดนติดกับกัมพูชากว่า 800 กิโลเมตร หากเกิดกรณีประชาชนกัมพูชา ถูกเพิกถอนสัญชาติ และกลายเป็นไร้รัฐ ก็อาจมีการอพยพข้ามแดนเข้ามา ส่งผลต่อความมั่นคงชายแดน และนโยบายด้านผู้อพยพของไทยทันทีค่ะ
เวียดนามเองก็มีท่าทีเงียบ ๆ แต่ไม่อาจมองข้าม เพราะกัมพูชาและเวียดนามมีประวัติศาสตร์การเมืองสัมพันธ์ที่ซับซ้อน หากนโยบายนี้ถูกใช้ในเชิงการเมือง อาจกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศครับ ผลต่ออาเซียน
สำหรับอาเซียนโดยรวม นโยบายนี้อาจกลายเป็นปัญหาสิทธิมนุษยชนภายในภูมิภาคที่ยากจะเพิกเฉย เพราะอาเซียนเคยถูกวิจารณ์มาแล้วเรื่อง ไม่กล้าแทรกแซงกิจการภายในของสมาชิก แต่หากเรื่องนี้บานปลายจนกลายเป็นวิกฤตมนุษยธรรม ก็อาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะต้องหยิบขึ้นมาในเวทีการประชุมค่ะ
บางนักวิเคราะห์ถึงขั้นมองว่า หากมีการเพิกถอนสัญชาติในวงกว้างจริง ๆ กัมพูชาอาจกลายเป็นจุดอ่อนของอาเซียน ในการเจรจากับนานาชาติ เพราะถูกมองว่าละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานครับ ปฏิกิริยาจากมหาอำนาจโลก
นอกจากเพื่อนบ้านแล้ว มหาอำนาจโลกอย่างสหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป และแม้แต่จีน ก็มีท่าทีที่น่าสนใจค่ะ
สหรัฐและยุโรปคาดว่าจะออกมาประณามอย่างแน่นอน เพราะพวกเขามีมาตรการชัดเจนต่อประเทศที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน ไม่ว่าจะเป็นการลดระดับความร่วมมือทางการทูต หรือแม้แต่การใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจครับ ขณะที่จีนซึ่งถือเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของกัมพูชา อาจเลือกที่จะสนับสนุน หรืออย่างน้อยก็ไม่วิจารณ์มากนัก เพื่อรักษาผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค แต่ก็อาจต้องเผชิญแรงกดดันจากเวทีโลก หากแสดงการสนับสนุนอย่างเปิดเผยครับ มุมมองของสหประชาชาติ สหประชาชาติมีท่าทีชัดเจนว่า การทำให้บุคคลไร้สัญชาติ ถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานครับ
องค์การ UNHCR ซึ่งดูแลผู้ลี้ภัยและบุคคลไร้สัญชาติ ก็แสดงความกังวลว่าหากกัมพูชานำกฎหมายนี้มาใช้จริง อาจเกิดปัญหาการอพยพข้ามพรมแดน และสร้างภาระใหม่แก่ประเทศรอบข้าง รวมทั้งนานาชาติที่ต้องเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
ผลสะเทือนทางเศรษฐกิจนอกจากการเมืองและสิทธิมนุษยชนแล้ว อย่าลืมว่านโยบายนี้ยังอาจส่งผลต่อเศรษฐกิจของกัมพูชาโดยตรง นักลงทุนต่างชาติอาจลังเลที่จะเข้ามา หากเห็นว่าประเทศไม่เคารพหลักสิทธิมนุษยชน และขาดเสถียรภาพทางการเมืองครับ
กัมพูชาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เติบโตจากการลงทุนโดยตรงจากต่างชาติ โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมสิ่งทอและการท่องเที่ยว หากประเทศถูกมองว่าไม่เป็นมิตรต่อสิทธิมนุษยชน อาจทำให้แบรนด์ระดับโลกที่ลงทุนอยู่ต้องถอนตัวหรือย้ายฐานการผลิตไปที่อื่นค่ะ
ภาพลักษณ์ระหว่างประเทศ ภาพลักษณ์คือสิ่งสำคัญครับ ในโลกยุคปัจจุบัน ประเทศที่ถูกมองว่าละเมิดสิทธิมนุษยชน มักจะถูกจับตามอง และถูกกดดันมากขึ้น กัมพูชาอาจเผชิญแรงต้านจากเวทีโลก ไม่ต่างจากเมียนมาที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักจากกรณีโรฮิงญาครับ
ถ้าเดินไปในทิศทางนี้จริงๆ กัมพูชาอาเซียนที่จะถูกลดบทบาทในเวทีโลก และส่งผลให้การเจรจาความร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศเป็นไปอย่างยากลำบากค่ะ
เมื่อมองภาพรวมทั้งหมด นโยบายเพิกถอนสัญชาติของกัมพูชา อาจถูกมองว่าเป็นกลไกปกป้องชาติตามที่รัฐบาลอ้าง แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันคือดาบสองคม ที่อาจย้อนกลับมาสร้างความเสียหาย ทั้งต่อสังคมภายในประเทศ และต่อเวทีระหว่างประเทศครับ
สิ่งที่ต้องติดตามต่อไป คือรัฐบาลกัมพูชาจะเลือกใช้กฎหมายนี้ในทางไหน จะใช้เพื่อจัดการกับผู้ทรยศจริง ๆ หรือจะใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อตัดสิทธิ์ฝ่ายตรงข้าม เพราะคำตอบของคำถามนี้จะกำหนดอนาคตของประเทศกัมพูชาในเวทีโลกค่ะ
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เรานำมาวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้ครับ
อย่าลืมติดตามรายการคุยโลกวันนี้ ในตอนต่อไปที่เราจะยังคงนำประเด็นร้อนจากทั่วโลกมานำเสนอ และเจาะลึกให้คุณผู้ชมได้เข้าใจอย่างรอบด้านค่ะ
สำหรับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ